สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาดูการอัปเดตนะคะ บ้านอลังการงานสร้างของเรานะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็น้องทับทิมก็จะเริ่มจากนี่ค่ะนานะคะด้านหลังนะคะ ด้านหลังของไอที่ป้าเพชซี่ชอบไปทำกับข้าวตรงเพิงหมาแหงนคือข้างหน้าด้านหน้าของเพิงหมาแหงนนะคะ โอ้โหดูต้นข้าวนะคะ คือเขาจะให้ดูว่าต้นข้าวมันโตขนาดไหนนะคะ ต้นข้าวโตขึ้นเยอะมากเลยนะคะแต่รู้สึกว่าเหมือนใครมาตัดหญ้าให้เรานะคะ เพราะว่ารู้สึกที่จะดูแบบว่าโล่งดีมากเลยนะคะ ก็นี่นะคะแบบโอ้โหดูนะคะ บรรยากาศนะคะ อีตรงข้างหน้าเพิงหมาแหงนเนาะเห็นไหมมันจะมีอีตรงที่แม่ป้าทำปลาทำอะไรตรงนี้นะคะ ก็นี่นะคะดูตะไคร้นะคะ จากตอนแรกนะคะตอนที่เราไปตอกเสาเข็มตะไคร้ข่านี่เขาจะเล็กมากเลยเหี่ยวนะคะแต่พอเขาได้น้ำฝนนะคะ รู้สึกเขาจะแบบว่าโอ้โหนะคะ เขียวชอุ่มขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่นะคะก็ดูนะคะ ก็ส้วมนะไม่ต้องไปถ่ายก็ได้มั้งทีม คงไม่น่าจะมีใครอยากดูก็อ๋อเขาอยากจะให้ดูต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยต้นนี้นะคะ คือต้นกล้วยที่ติดอยู่กับเสาเอกนะคะ เสาเอกเสาโทนะคะ ที่ป้าเพชซี่เอามา ฝังไว้นะคะจำได้ไหมที่เขาไม่มีรากนะคะ เขาขึ้นนะคะเห็นไหมคะ ถึงเขาจะต้นเล็กแต่เขาขึ้นค่ะ ก็วันนี้น้องทัพทิมรู้สึกจะถ่ายละเอียดดีมากเลยนะคะ รู้สึกจะมี อะไรยองใยของตำลึงด้วยนะคะ ก็นี่ค่ะดูนาดูน้ำนะคะโอ้โหน้ำแบบเยอะมากเลยนะคะ จะแบบว่าท่วมเอ่อขึ้นมาตรงถนนเลยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า 2-3 วันที่ผ่านมานั้นมันรู้สึกเหมือนพายุหรือว่าไต้ฝุ่นเข้านะคะ ก็ดีนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หญ้าแบบว่ายิ่งน้ำท่วมแบบนี้จะดีข้าวมันจะได้แบบว่าเด้งตัวขึ้นนะคะ ส่วนหญ้าเนี่ยมันจะไปต่อยากนะคะ มันก็จะได้แบบว่าเน่าหรือว่าตายไปนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าข้าวต้องใหญ่นะคะ ถ้าเกิดข้าวไม่ใหญ่ในน้ำก็ท่วมได้ข้าวอาจจะตายได้นะแต่ถ้าข้าวใหญ่แบบนี้นะโอเค อันนั้นนาของเพื่อนบ้านที่เขาดำไปเห็นไหมคะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าเริ่มเขียวแล้วนะคะ คือนาดำน่ะเขาจะงามนะคะ จะงามเร็วมากเลยนะคะ นั่นใครเอ่ยแอบอยู่มุมนั้นนะคะ ใส่หมวกสีขาวนางเอกหน้ากล้องของเราขอสักนิดนะคะ ขอเดินออกมาโชว์สักหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็กลับเข้ามานะคะ ดูบ้านของเรานะคะ ก็ดูงานฉาบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงเสาตรงอะไรนะคะ รู้สึกช่างเขาจะฉาบไปแล้วนะคะ แต่ดูพื้นนะคะ สังเกตพื้นไหมพื้นเรียบขึ้นนะคะ เพราะว่าเมื่อ2 วันที่แล้วเห็นแม่บอกว่าช่างเขาเอารถมาเกตมาเกลี่ยดินนะคะ ไม่มั่นใจว่าช่างเขาจะ เทปูนนะคะ เพราะว่าทางบริษัทเนี่ยเขาจะเทปูนรอบล่างรอบบ้านให้เรานะคะ ทุกด้านนะคะ 1 เมตร คือฟรีเหมือนกับว่าเวลาเราเดินรอบบ้านเนี่ยจะได้แบบว่าไม่แฉะไม่อะไรส่วนเราจะปูกระเบื้องอันนั้นของเราต่างหากนะคะแต่เขา เทปูนฟรีให้เรานะคะ รอบบ้าน 1 เมตรนะคะ ก็คือกว้างออกมา 1 เมตรอะรอบบ้านเลยนะคะก็แล้วก็ที่สังเกตอีกอย่างนะคะ ก็คือเห็นตรงเสาที่จอดรถของเราไหมคะ ดูมันใหญ่อ้วนพีขึ้นไหมคะ คือช่างเขาก่อให้เราแล้วนะคะ ช่างเขาก่อให้เราแล้วแล้วดูเหมือนเขาจะฉาบด้วยนะคะ ดูเขาทำคลองน้ำเพื่อให้น้ำไหลนะคะ เพราะว่างานฉาบของเขานี่เขาใช้น้ำเยอะมากนะคะ ก็ป้าก็ต้องตัดสินใจเจาะน้ำบาดาลให้เขาเนาะก่อนที่ป้าจะลงมาเชียงใหม่เนาะถ้าคนติดตามดูป้ามาตลอดเนาะก็จะเห็นว่า ป้าเจาะน้ำบาดาลไปก่อนจะลงมาที่เชียงใหม่นะคะ นี่ค่ะช่างก็ดูเสานะคะ เสาเขาจะเหมือนก่อต่อออกมานะคะ เพราะว่ามันเป็นจุดหน้าบ้านนะคะมันเป็นจุด present ของบ้านและจุดไฮไลท์ของบ้านนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ด้านในของบ้านนะคะ ก็รู้สึกว่าช่างก็จะเปิดเพลงด้วยนะคะ เป็นเพลงคิดว่าไม่น่าจะติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็อย่าให้มันเข้าเยอะนะแทนไอ้นะทิมนะ ก็ชื่อหลานนี้ก็ <laughs> ทั้งทิมทั้งแทนนะเรียกผิดเรียกถูกตลอด นี่ค่ะดูนะคะ บรรยากาศนะโอ้โหตรงนี้นะคะ มุมนี้แบบงามมากเลยนะคะ คือข้าวแบบโอ้โหสวยงามมากเลยนะคะ แต่ดูท้องฟ้านะคะ เหมือนเขาครึ้มฝนนะคะ บรรยากาศแบบนี้เหมือนบรรยากาศแบบว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เหมือนกับที่เขาบอกว่าช่วงนี้พายุเข้านั่นเองนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไอ้พวกไม้อะไรที่เขากองกองนี่ค่ะพอเขามาเกลี่ยนะคะ เห็นแม่บอกว่าเขาขนไม้ขนอะไรมาไว้ฝั่งนี้นะคะ รวมทั้งเสาเข็มของเรา เขาจะได้ย้ายทีเดียวขนทีเดียวตอนแบบว่าเหมือนบ้านเสร็จแล้วเหมือนเขาจะไม่ต้องใช้พวกไม้พวกนี้อะไรอีกแล้วนะคะ เขาถึงจะย้ายไปนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องมาทาสีด้วยเนาะบางทีก็จะต้องใช้ไม้ทำอะไรนะที่เขาสามารถยืนทาสีอะไรได้ง่าย ๆนะคะ เพราะว่าบ้านมัน2ชั้นเนาะนี่ค่ะเศษอะไรทุกอย่างนะคะเขาก็จะมากองกองรวมทั้งเสาเข็มของเรานู่นด้วยนะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ นี่ก็นาของยาย แม่ใหญ่นะคะ ก็ค่อนข้างจะงามเหมือนกันนะคะ ส่วนนี้นี่ก็ช่างอีกคนนะคะ รู้สึกเขาก็จะทำการฉาบนะคะ รู้สึกตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะคะ น่าจะเป็นห้องน้ำชั้นล่างหรือเปล่านะคะป้าเพชซี่ไม่แน่ใจเห็นไหมคะก่อนเขาฉาบ เขาจะฉีดน้ำเขาจะอย่างนี้นะคะ คือให้แบบมันชุ่มจริงๆนะคะ ก่อนที่เขาจะฉาบนะคะ คือตอนนี้งานฉาบก็ยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จเพราะว่ามันหลายห้อง แต่ก็หลายห้องก็เสร็จไปแล้วนะคะ แต่อีกหลาย หลายห้องหรือว่าส่วนหนึ่งก็ยังไม่เสร็จนะคะเขาก็ทยอยฉาบทยอยเก็บงานไปเรื่อยๆนะคะนั่นคือหน้าที่ของช่างเขาแต่ดูตรงนี้นะคะโอ้โหดูบันไดตรงนี้นะคะเหมือนทางขึ้นสวรรค์เลยนะเห็นไหมมันมีแสงออกมาและแสงเหมือนมีควันนิดๆนะคะมันเหมือนแบบเนาะเหมือนในหนังฮอลลีวูดเลยนะคะบ้านหลังนี้นะคะป้าเพชชี่ตั้งชื่อบ้านว่าบ้านแห่งพระพรนะคะเพราะว่าบ้านหลังนี้ป้าได้มาด้วยคำอธิษฐานนะคะด้วยพระพรจริงๆนะคะอันนั้นค่อยเล่าให้ฟังที่หลังนะคะนี่นะคะดูนะคะแบบเห็นแสงเมื่อกี้ไหมทางขึ้นนะคะเหมือนทางขึ้นสวรรค์จริงๆเลยครับคือเฮ้ยพอเห็นในวิดีโอที่น้องทับทิมถ่ายมาบอกเฮ้ยทำไมมันเหมือนเลยเหมือนทางขึ้นสวรรค์เลยอันนี้ก็ขึ้นมาชั้นบนนะคะคือบ้านเรานะคะส่วนใหญ่นะคะจุด present ของบ้านของเราก็คือบรรยากาศนะคะเราต้องเอาจุดนั้นมาเป็นจุดขายนะคะป้าเพชซี่ซึ่งพยายามนะคะทำให้เราสามารถมองเห็นวิวนะคะได้ทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาสังเกตไหมคะบ้านป้าเพชซี่นี่ จะเห็นวิวนะคะทุกแบบว่าทุกมุมเลยนะคะเราจะเน้นให้หน้าต่างค่อนข้างใหญ่นะคะเพื่อเราจะเห็นวิวเราแบบว่ามองออกมาแล้วแบบว่าเราเห็นวิวสวยๆค่ะไม่ว่าจะอยู่มุมไหนเพราะว่าธรรมชาติเนี่ย ที่เขามีคำกล่าวว่าธรรมชาติบำบัดนะคะมันจริงนะคะเราอยู่กับธรรมชาติธรรมชาติจริงๆค่ะมอเตอร์ไซค์ก็ขี่ผ่านด้วยนะคะธรรมชาติจริงๆอันนี้ตรงมุมคิดว่าน่าจะเป็นมุมตรงที่มีเสาศิลา2ต้นที่เขาตัดไปออกไปแล้วนะคะนี่คือออกมายืนตรงนี้นะคะก็จะมองเห็นมุมเห็นถนนอะไรอย่างนี้นะคะ นี่นะคะบรรยากาศข้างล่างก็ค่อนข้างจะแฉะนะคะเพราะว่าเขามาถ่ายเนี่ยหลังจากฝนหยุดนะคะเพราะว่าป้าบอกว่าอุ้ยหลายวันแล้วนะไม่ได้อัปเดตให้ดูเลยมาอัปเดตให้ดูหน่อยสิจะได้รู้ว่างานไปถึงไหนแล้วนะคะก็โอ้โหถนนก็จะมีน้ำท่วมอะไรแบบนี้นะคะ ก็นาเพื่อนบ้านนี่แบบว่าโอ้โหดูบรรยากาศนะคะคือบรรยากาศนี่มันสุดยอดมากๆเลยนะคะ คือบอกตรงๆเลยว่าแบบแค่บรรยากาศก็กินขาดแล้วอะจริงๆนะคะคือมองไปเห็นแต่สีเขียวมันทำให้จิตใจของเราสงบลงนะคะก็แฟนๆทางบ้านที่อยู่เมืองนอกนะคะถ้าเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็คงจะคิดถึงบ้านนะคะแต่ถ้าเกิดป้าเพชซี่ไปอยู่ บ้านเสร็จแล้วได้ไปอยู่นะเขาจะถ่ายบรรยากาศสวยๆแบบนี้ให้มาดูบ่อยๆนะคะก็จะได้ผ่อนคลายหายคิดถึงบ้านได้นะคะโอ้นี่ก็ดูบรรยากาศเอานะคะ แต่ตอนนี้แบบว่าเหมือนเขาครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยนะคะ ก็จะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะพอหลังจากนั้นนะคะแม่กับทับทิมก็กลับเข้าคฤหาสน์นะคะคฤหาสน์ของนางนะคะนางอยู่มาตั้งแต่เกิดนะคะจน70กว่านะคะก็รอลูกคนไหนจะมาสร้างให้ก็ไม่มีใครมาสร้างได้สักทีเพราะเขาไม่พร้อมนะคะ ก็อยู่มาพวกป้าก็โตจากบ้านหลังนี้นี่แหละค่ะก็ สองคนรอจะเห็นบ้านใหม่ก็จนตายจากไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปิร์กหรือว่าพ่อนะคะ แฟนของแม่ก็เหลือแม่คนเดียวนะคะ ก็ปรารถนามากให้แม่มีอายุมั่นขวัญยืนนะคะ จะได้อยู่บ้านใหม่หลายๆปีสมกับที่รอคอยนะคะ กว่าจะได้อยู่ก็อายุฟาดไป70กว่าแล้วนะคะ ก็ <laughs> โอ้ยพูดไปแล้วก็นะคะ สงสารแม่นะคะ อันนี้ก็ห้องครัวนะคะ ในคฤหาสน์ของแม่นั่นเองนะคะ ที่แม่กินอยู่เนี่ยก็น่าจะเป็นข้าวต้มนะคะ คง นางคงจะต้มใส่อะไรนะ ใส่หมูหรือใส่ไก่นะคะ ก็ขอให้แม่ทนหน่อยนะคะ เดี๋ยวบ้านก็เสร็จแล้ว